โอ้ย เอาเสียงลำนำเสียงแคนแทนคำเว้าเฮาอีสานเอิ้นลำลอง นี่ล่ะคือมรดกเฮาทั้งผอง ของอีสานพื้นบ้านโบราณเอิ้น แม่นว่าลำ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ของครูผู้ช่วย นายสถาพรชินคำ สาขาวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านนาราชควายน้อย สู่วิทยาฐานะครูข้อสอหนึ่ง มาตรฐานสามด้าน เชิญท่านแม่นรับฟัง หนึ่งนั่นด้านความรู้และประสบการณ์ สองด้านการปฏิบัติงาน สามการปฏิบัติตน ขอเชิญทุกทุกท่านทัศนารับชมเบิ่ง